สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phimchaya Nuchatiwong ค่ะ รหัสนักศึกษา หกห้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะ วันนี้เพลงที่หนูเลือกมานำเสนอนะคะ ก็คือเพลงเขียนถึงคนบนฟ้าค่ะ เป็นบทเพลงของคุณพิงลำพะเพิงนะคะ ซึ่งบทเพลงนี้อยู่ในอัลบั้มของเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องโคตรรักเอ็งเลยค่ะ เป็นเพลงแนวป๊อปนะคะที่สื่อถึงอารมณ์เศร้าและหน่วงค่ะ ความเป็นมาของเพลงนี้นะคะก็คือ แต่ก่อนคุณพิงเขาเอาแต่ทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาสนใจภรรยาของเขาเลยค่ะ ภรรยาของเขาก็เลยน้อยใจแล้วก็ทำให้ทั้งคู่นะคะมีปากเสียงกันตลอดค่ะ ซึ่งตอนนั้นภรรยาเพิ่งคลอดลูกค่ะ คุณพิงก็เอาแต่อยู่กรุงเทพนะคะ ภรรยาเขาก็เลยขับรถมาหา แต่ว่าดันเกิดอุบัติเหตุทำให้รถตกลงทะเลไปค่ะ เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณพิงนะคะ เริ่มเขียนเพลงถึงภรรยาของเขาค่ะ ความน่าประทับใจในเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่หนูได้ฟังโดยบังเอิญค่ะ แต่ว่าพอฟังครั้งแรกนะคะ ก็คือเข้าใจอารมณ์ของเพลงได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าส่วนตัวหนูนะคะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างตรงกับเนื้อเพลงนี้เลยค่ะ ก็คือคิดถึงคนบนฟ้านะคะ พอได้ฟังเพลงนี้ทีไรก็นึกจะร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ เลยเอาเพลงนี้นะคะ เป็นเพลงที่น่าประทับใจสำหรับตัวเองลำดับต้นๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะหนูก็เลือกที่จะเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงด้วยค่ะ เป็นการใส่รายละเอียดน้อยๆนะคะว่าหนูชอบจริงๆ
ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ